ของดีราคาถูกลดสูงสุด 60% พาณิชย์ยกขบวนสินค้าบุกระยอง ที่บริเวณลานจอดรถตลาดกลางบ้านฉางจังหวัดระยองวันนี้ คึกคักไปด้วยพี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายในงาน มหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดน กระทรวงพาณิชย์นำสินค้าจำเป็นกว่า 500 รายการจาก 10 หมวด ลดราคาสูงสุดถึง 60% ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ รวมถึงสินค้าชุมชนจากชายแดนอีก 6 จังหวัด เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ และสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการท้องถิ่น
อยากจะชวนพี่น้องชาวจังหวัดระยองบ้านฉางแล้วก็ใกล้เคียงนะครับ มาเที่ยวในงานธงฟ้าชายแดนนะครับ เพราะว่า กระทรวงพาณิชย์ได้เลือกจังหวัดระยองเนี่ยมาทำกิจกรรม1ใน 15 จังหวัดที่โครงการของกระทรวงพาณิชย์ โดยที่พี่น้องจะได้ซื้อราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด แล้วก็คุณภาพดีโดยการคัดสรรของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ทีมงานในจังหวัดระยองนะครับ มาแล้วจะไม่ผิดหวังรีบมานะครับ งานมีตั้งแต่เมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้วันสุดท้าย อยากจะให้พี่น้องรีบมาแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็มาดูสินค้าของดีทั่วทิศทั่วไทยมีมารวมกันอยู่ที่นี่ที่ตลาดกลางบ้านฉางระยองครับ ขอเรียนเชิญครับ
มาช้อป มาช่วยชาติ! วันนี้ถึง 31 ตุลาคม ที่บริเวณลานจอดรถตลาดกลางบ้านฉางจังหวัดระยอง